มาดูหอยพี่น้อง อันตรายมากเลย มากินถึงสวนผัก มากินยอดสับปะรดค่อย เนี่ยจะทำลายมัน สุดยอด สับปะรดกำลังสวยๆ มันก็มากิน เนี่ยนะคะสวนสับปะรดค่อยที่ไต้หวันกำลังงามเลยค่ะ มีคนถามว่าไม่กลับบ้านเหรอ กลับปลูกไว้ค่ะ เราไม่ได้กินเขาก็ได้กิน อนาคตข้างหน้ามันไม่แน่ไม่นอนกำลังสวยเลยนะคะ นี่หวานฉ่ำด้วยนะ คนขยันอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตาย แต่เหนื่อยหน่อยสับปะรดของฉันในบ้านมาแล้ว โอเค บ๊ายบายค่ะ